กับความรักตอนนี้เป็นไงครับ
ความรักก็โอเคมากโอเคมากครับโอเคมากๆเพราะว่าคือมันถ้อยทีถ้อยอาศัยอะครับก็ต่างคนต่างดูแลกัน
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
มีหลักเกณฑ์หรือวิธีการดำเนินความรักยังไงให้หวานชื่นตลอดเวลา
หลักเกณฑ์ของผมก็คือพอช่วงที่แบบเจอกันใหม่ๆอยู่ด้วยกันใหม่ๆก็อะไรที่มันเลวร้ายที่สุดผมว่าใส่มาให้เต็มที่เลยใครที่สันดานเป็นยังไงคนที่สันดานเป็นยังไงเราใส่ให้เต็มที่
อืม
จนถ้าเลยไปปีหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าโอเคเรารับกันได้ไหมถ้ารับไม่ได้
อืม
ก็ต้องต่างคนต่างเดินแต่เพราะว่าเราเลยช่วงนั้นมาแล้ว
ครับ
นะครับอะไรที่มันไม่ดีก็เต็มที่ครับ
ครับอย่างข้อเสียของเพชรมีอะไรบ้างครับ
ผมเป็นคนปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นคนปากไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นคนแบบใจร้อน
อืม
จริงๆผมไม่ได้มีอะไรนะอย่างในค่ายเองในบริษัทเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณทวีชัย ไม่ว่าจะเป็นมันก็มีผู้ใหญ่สองคนใช่ไหม กับพี่นกอะไรเงี้ย ผมก็แบบผมไม่ชอบโวยวายเขาอะไอเนี่ยถามว่าจริงๆถ้ามีใหม่ผมว่ามีนะที่เขาแบบจะไม่พอใจไม่อะไรผมแต่ว่าด้วยเขาอาจจะรู้สันดานผมว่าผมเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าจริงๆแล้วผมไม่ได้มีอะไรเลยถามว่าผมรักไหมผมรักเพราะว่าเวลาที่ผมเอ่ยปากอะไรคือไม่มีคำว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วส่วนแตนเป็นไงครับ
แตนเขาก็โอเคใจเย็นลงมากเพราะว่าเหมือนร้อนกับร้อนปะทะกันปังแล้วผมก็เป็นคนแบบผมก็ไม่ค่อยยอมด้วย
อืม ครับ
ซึ่งแตนเขาก็ต้องถอย
อืม
ส่วนหนึ่งซึ่งผมเองผมก็ต้องถอยส่วนหนึ่ง
ตอนนี้ในแต่ละวันเป็นไงครับหวานไหมหวานตลอดไหมหรือมีกระทบกระทั่งกันบ้างหรือว่ามีร้อนกันบ้าง
ครับ ด้วยความรับผิดชอบที่มันเยอะขึ้น
ครับ
แรกๆมันก็เป็นอะไรที่แบบเราอยู่ด้วยกันเยอะแต่หลังๆเนี่ยเหมือนว่า เรา พอมันอยู่ด้วยกันปุ๊บมันก็ต้องการสร้างครอบครัวมันต้องโต
ครับ
มันต้องแตกออกไปว่าเอ้ยเราต้องทำอันนี้เพิ่มทำนี้เพิ่มด้วยแต่เองก็มีธุรกิจ 2-3 ตัวที่ทำอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยอย่างผมเองก็ดูแลเรื่องเพลงโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็ธุรกิจส่งออกด้วยอะไรเงี้ยครับมันหลายอย่างที่เราต้องแบ่งหน้าที่กันทำ
เคยคิดถึงเรื่องจะถึงขั้นมีน้องมีลูกมั้งยังครับ
ตอนนี้ยังไม่คิดครับเพราะว่าน้องก็เพิ่งจะหายป่วย
ครับ
ใช่ไหมก็ยังไม่ได้คิดอะไรตอนนี้คิดแค่ว่าพยายามทำงานเก็บเงินให้เยอะที่สุดครับ
อืมแล้วเราดูแลน้องป่วยยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ แทบจะไม่ผมแทบจะไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับเพราะว่าคือแตนเขาก็มีวินัยของเขาอยู่แล้วที่ในเรื่องของการไปหาหมอบอกตามตรงตามวันนะอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ดูแลตัวเองดี
อืม แล้วจะไม่ย้อนหมอว่าจะไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วหรือว่าไงบ้างครับ
อันนี้คิดว่าหายนะครับหายหมอก็ไม่ได้บอกว่าขาดหรือไม่ขาดแต่ว่าหมอก็บอกว่าตอนนี้หายแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ถามผมว่าเป็นยังไงแบบไหน
อืมแล้ว ครับ ครับส่วนผลงานเพลงของเพชรต่อไปเราจะได้ฟังยังไงแนวไหนบ้างนะครับ
ตอนแรกตอนนี้ผมมีปล่อยเพลงช้าออกไปครับชื่อเพลงว่าเจ็บล่ะเนาะ
อืม
เพลงนี้ก็มีฟีดกับเอมหาหินนะครับก็ขอบคุณมากๆในยอดวิวก็วันละล้านกว่า
อืม
นะครับตอนนี้ก็เกือบ30ล้านวิวแล้วนะครับเพิ่งปล่อยมาเดือนเดียว
ครับ
นะครับแล้วก็เพลงเร็วเพิ่งปล่อย teaser ออกไปชื่อเพลงว่าลำลา
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อย teaser ออกไปครับแต่ก็คงสักระยะหนึ่งถึงจะได้ปล่อยตัวเต็ม
ครับ วางแผนว่าจะเดินในวงการเพลงนี้ยังไงต่อไป
ผมเรื่อยๆครับผมคิดว่าเพลงมันเหมือนอาหาร
อืม
ถ้าตราบใดที่เรายังหายใจอยู่เราก็กินทุกวันนะครับ
ครับ
เหมือนเราก็ต้องผลิตอาหารทุกวันถ้ามีเหมือนมีแรงทำกับข้าวเราก็ต้องทำทุกวันเพราะเราต้องกินทุกวันเพลงเหมือนกันถ้าผมยังมีแรงเขียนยังมีแรงร้องผมก็จะทำมันทุกวัน
ครับ
ครับ